สวัสดีครับผม ศุภสิน คลีนิคเกษตร กลับมาพบกันอีกเช่นเคย เปิดตัวกันด้วย ซาวด์แทร็กภาพยนตร์กันเลยทีเดียวนะครับ รอบนี้ เขามีอะไรมาให้เล่นก็เล่นๆไปงั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนชุดเสื้อสูบลูกสูบของ Robin 411 กันนะครับ เครื่องตัดหญ้ารุ่น Robin 411 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ เริ่มกันเลยครับผม เครื่องตัวนี้ผมได้ทำการถอดชุดถังน้ำมันออกไปก่อนแล้วนะครับ ตามเครื่องนี้ลูกค้าแจ้งมาว่า อาการก็คือ เครื่องมันไม่มีแรงนะครับ ใช้งานไปไม่มีแรงแล้วก็พออาการร้อนแล้วมันก็จะดับนะครับ เปลืองน้ำมัน งั้นเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนชุดเสื้อสูบลูกสูบมาก่อน สังเกตได้จากประเกนนะครับ ยังเป็นประเกน ที่ติดมากับเครื่องเลยนะครับ นี่นะครับคือ นะครับแหวนลูกสูบหักแล้วก็เสื้อสูบเป็นรอยนะครับ น่าจะเป็นเพราะว่าลูกค้าใส่2ทีน้อยด้วยนะครับ จากที่ได้สอบถามลูกค้ามา ลูกค้าก็จะใส่อยู่ประมาณ1ฝาต่อน้ำมัน1ลิตรนะครับ ซึ่งการใช้งานมันก็ใช้ได้นะครับ แต่อายุการใช้งานของเครื่องมันก็จะสั้นลงนะครับ สำหรับการ ประกอบเปลี่ยนลูกสูบของ เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยว เรามาดูวิธีกันไปพร้อมๆกันเลยครับผม
นี่เดก็อยู่นั่น อ๋ออยู่นี่ไง เอาไหมเดี๋ยวทำให้ใหม่
นี่ผมดีดดูลูกปืนรังนกนะครับ ถ้ามันดีดแล้วมัน ลูกปืนมันหลุดออกมาก็แสดงว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันยังแน่นอยู่ก็ ยังถือว่าใช้ได้ครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมเองนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดมีเทคนิคดีๆก็ สามารถคอมเมนต์ มาพูดคุยกันได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน
เป็นขาเก้าอี้แล้ว พ่อทีนี้พ่อไปไหนมา
ซื้ออะไร
ทำบ้านของกระดาษ
ฮะ
ทำบ้านของกระดาษ
เวลาใส่ก็พยายามอย่างง้างแหวนออกเยอะนะครับ เดี๋ยวมันหักนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ประเจนกระดาษนะครับ ทากาวก็ทาบางๆ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักนะครับ เพราะว่าถ้าทาเสร็จแล้วไปขันเข้าไปเดี๋ยว กาวนี้มันจะไหลนะครับ และยังทำให้กระดาษ ประเกนนั้น มันไหลตามนะครับ เพราะว่าถ้าใส่เยอะแล้วเดี๋ยวมันก็เปล่าประโยชน์นะครับ มันจะปิ้นออกมาบ่ได้ครับ ทาน้ำมันให้ทั่วแหวนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปตรงลูกปืนข้อเหวี่ยงด้วยนะครับ ทาน้ำมันให้ทั่ว แล้วก็ตัวกระบอกสูบด้วยนะครับ จะช่วยทำให้แหวนลูกสูบไม่เป็นรอยขณะเครื่องเริ่มทำงาน ช่วงแรกนะครับ ใช้มือบีบแหวนพร้อมๆกับ ยัด ลูกเข้าไปที่เสื้อสูบนะครับ เบาๆนะครับ ค่อยๆยัดเข้าไป เดี๋ยวแหวนหัก ที่ผมถอดรีดวาล์วออกมาด้วยก็เพราะว่าเวลาทำความสะอาด บางทีเศษอะไรที่มันตกค้างเข้าไปข้างในมันจะได้ เป่าทำความสะอาดออกมาได้ง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถอดออกมาบางทีอาจจะมี เศษของแหวนที่มันหักหรือว่าเศษ ของ พวก ใบหญ้าอะไรที่มันไปติดที่รีดวาล์วมันก็จะยังคงค้างอยู่นะครับ แนะนำให้ถอดตัวรีดวาล์วออกมาทำความสะอาดด้วยนะครับ แนะนำว่าควรทำการล้าง คาบูด้วยนะครับ เผื่อมีสิ่งสกปรกในคาบู โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ เข้ามารับชมกันนะครับ <coughs> สำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรนั้น ก็อย่าลืม ติดตามกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ